ครับสำหรับคลิปนี้ของผมนะฮะก็เป็นคลิปที่ผม เดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์นะฮะ คลิปนี้ผมจะทำเป็นสองคลิปนะทริปนี้ผมจะทำเป็น2คลิปก็คือ คลิปที่จังหวัดสุราษฎร์แล้วก็คลิปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่เป็นเคสลูกค้าผมที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับก็วันนี้ดูคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ดูกันเพลินๆเพราะมันเป็นคลิปเขาเรียกว่า ถ่ายกิจกรรมต่างๆของผมนะเขาเรียกว่า vlog หรือ vlog นะฮะอ่านได้2อย่างนะผมไม่รู้เขาจริงๆเขาอ่านว่าอะไรนะ นั่นแหละก็คือคลิปนี้เป็น vlog นะของผมก็ พาไปดูนไปนี่ไปกินข้าวไปอะไรว่ากันไปนะครับแต่ว่า เคสนี้ของลูกค้าผมเนี่ยเป็นเคสที่ ลูกค้าเนี่ยถึงขั้นโดนบังคับคดีแล้วนะครับลูกค้าผมโดนบังคับคดีแล้วนะ ในวิธีการในการเจรจาในหลักการในการเจรจา ต่อไปเนี่ยนะครับจะต้องเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากจะฟังลึกๆขนาดนั้นเนี่ยนะครับผมทำคลิปนี้เป็น2คลิปคลิปปกติเนี่ยก็คือจริงๆแล้วผมจะไม่บอก อะไร แนวทางที่เจาะลึกขนาดนั้นอันนี้ต้องพูดตรงนะเพราะว่า พูดไปมันจะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมทำเป็น2เวอร์ชันนะเวอร์ชัน ปกติทั่วไปนะกับเวอร์ชันที่อยากจะเจาะลึก ลง detail ลงรายละเอียดนะก็เป็นคลิปที่ต้องเป็นสมาชิกพิเศษเท่านั้นนะถึงจะได้ฟังนะครับก็ ลองหาช่องทางติดต่อดูแล้วกันดูใต้คลิปนะรายละเอียดใต้คลิปผมจะมีลิงก์ไว้ให้นะครับว่าวิธีการสมัครยังไงนะครับลองกดดูในรายละเอียดใต้คลิปดูนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะก็เดือนละ300 บาทนะลองเข้าไปฟังกันดูแล้วกันนะว่ายังไงแต่การันตีว่ามีประโยชน์สำหรับลูกหนี้แน่นอนนะลูกหนี้ที่ อยากจะแก้หนี้นะมันมีเทคนิคต่างๆแต่ละแบงค์แต่ละเจ้าหนี้เนี่ยผมทำไว้หลากหลายคลิปแล้วนะลองหาฟังกันดูนะลองไปดู ติดตามในคลิปที่ผมตัดต่อไว้ตามนี้เลยนะครับทริปสุราษฎร์นะครับก็อย่างที่บอกนะใครอยากดูแบบเจาะลึกกดเป็นสมาชิกอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดจะดูเป็นคลิปปกติก็เชิญชมนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะผม มีทริป ทัวร์ใต้นะฮะ วันนี้จะไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ จริงๆแล้วทริปนี้จะไปสุราษฎร์นะ แล้วก็จะกลับในวันรุ่งขึ้นนะครับ แต่ว่า มีลูกค้าอยู่ที่ภูเก็ตอีกหนึ่งรายนะฮะบอกว่า รอไม่ได้แล้วนะคุยกับผมมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ นะลูกค้าที่ภูเก็ตบอกรอไม่ได้แล้วนะอยากให้รีบลงมา เราก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็คือ บินจากกรุงเทพไปสุราษฎร์นะฮะแล้วก็ตอนแรกคือจะต้องกลับวันรุ่งขึ้นก็ ทิ้งตั๋วไปเลยนะ <laughs> ตั๋วกลับทิ้งไปเลยนะแล้วก็ เหมารถจากสุราษฎร์ไปที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็บินกลับจากภูเก็ตกลับกรุงเทพอีกทีหนึ่งนะก็ทริปนี้ก็เป็นทริปสุราษฎร์ภูเก็ตนะฮะ3 วัน 2 คืนของผมนะ ก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับว่า <coughs> เป็นอย่างไรนะฮะสำหรับทริปนี้ก็ urgent ทั้งคู่นะ urgent ทั้งคู่คือ ถึงขั้นที่จะเรียกได้ว่าต้องรีบนะต้องรีบเข้าไปดำเนินการ อย่างรวดเร็วนะฮะก็ลูกค้าก็ร้อนใจทั้ง2เคสเลยทั้งที่สุราษฎร์แล้วก็ที่ภูเก็ตนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าในทริปนี้นะผมจะถ่ายคลิปอะไรมาให้ดูบ้างแล้วก็ถ้านึกอะไรออกเป็นระยะระยะก็จะสอดแทรก เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เพื่อนๆทราบแล้วกันนะแต่ว่าให้ดูบรรยากาศ สุวรรณภูมินะฮะหลังจากที่ ผมบินบ่อยนะช่วงเดือนที่แล้วแล้วก็เนี่ยผ่านไป2 อาทิตย์ ปรากฏว่าความรู้สึกแตกต่างกันเยอะมากนะฮะเพราะว่า เมื่อสัก2 สัปดาห์ที่แล้วที่ผมยังบินอยู่ไปเชียงรายไป สงขลาไปนครเนี่ยคนยังไม่เยอะเท่านี้นะแล้วก็ คนเริ่มแออัดแล้วนะ ทุก flight เริ่มจริงๆทุก flight ก็แน่นแล้วก็ flight ถี่ขึ้นแล้วก็ราคาขยับขึ้นแล้วนะฮะ ราคาตั๋วเครื่องบินขยับขึ้นแล้วนะตอนนี้ นะครับ นะนี่ก็คือบรรยากาศสุวรรณภูมิที่ เกต B5 นะฮะ ครับ landing เรียบร้อยนะฮะเครื่อง delay นิดนึงนะ ดูสนามบินสุราษฎร์นะครับคนเพียบ คนเพียบ ต่อคิวยาวไปนู่นเลย ผมติดขัดนิดนึงผมลงจากเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะ ดันลืมแว่นเกี่ยวไว้ตรงไอ้เบาะพับข้างหน้านะฮะ ก็เลยเสียเวลาไปนิดนึงนะแต่ว่า ถ่ายให้ดูรายงานว่าตอนนี้ ที่สุวรรณภูมิก็คึกคักแล้วนะฮะสนามบินสุราษฎร์ก็ คึกคักมากนะครับ โอเค ได้แว่นคืนเรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็จะเดินทางไปหาลูกค้าแล้วแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่าย 2 นะเราก็ ดีเลย์ไปครึ่งชั่วโมง ครับก็ฝนตกนะฮะที่สุราษฎร์ น่าจะตกหนักก่อนที่เครื่องผมจะลงแหละนะครับเดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปหาลูกค้ารายแรกนะฮะที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็สำหรับลูกค้ารายนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเออร์เจนนะแต่ว่า ผมคิดว่าผม เรียกว่าไงเอาอยู่ <laughs> คิดว่าเอาอยู่นะฮะ เอาอยู่นี่คือเอาเจ้าหนี้อยู่นะ นะแต่ว่าวันนี้เราจะไปพูดคุยกับลูกค้า เขาเรียกว่าไง present นะฮะแนวทางที่เราจะสู้กับเจ้าหนี้จะสู้กันยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปพบลูกค้าเพราะว่าเรายังไม่เคยพบหน้าค่าตากันนะครับเพียงแต่ว่า แค่ เขาเรียกว่าไงคุยกันทางโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกิจการที่ตั้ง ธุรกิจของลูกค้าด้วยนะครับเพื่อ ความมั่นใจนะเวลาเราจะไป present แทนลูกค้านะให้กับเจ้าหนี้นะเราก็ต้องมาดูกิจการด้วยนะวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเคสนี้ค่อนข้างที่ urgent นะฮะแล้วก็ แต่ผมมั่นใจว่าเอาอยู่นะเพราะว่าเจ้าหนี้ของลูกค้าผมรายนี้ผม จบมาแล้วหลายครั้งนะจบมาแล้วหลายครั้งหลายเคสก็ แรกๆก็จะดูเหมือนแข็งนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็จะรู้แล้วแหละว่า ลูกหนี้ไม่ใช่สิเจ้าหนี้รายนี้นะ มันมี limit กันอยู่ที่ตรงไหนนะเรารู้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จะพาลูกค้าไปถึงตรงนั้นตรงจุดนั้นให้ได้นะครับ สำหรับเคสนี้ก็เดี๋ยวลองดูต่อแต่ว่าผมคงไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะครับพอถึงที่ตั้งกิจการลูกค้าเดี๋ยวก็ ตัดภาพไปอีกช็อตหนึ่งเลยนะเดี๋ยวพอ คุยกับลูกค้าเสร็จผมคงไป เข้าเมืองแล้วนะฮะไปตลาดศาลเจ้าหาอะไรทานนะครับแล้วก็คืนนี้ผมจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ ครับ คุยกับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็มาที่ ตลาดศาลเจ้ากันนะครับ ไม่ได้มาหลายปีแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกิน บ้างนะฮะเนี่ยทั้งแถบเลย นี่ ปลาหมึกย่างนะฮะ บรรยากาศคล้ายๆกับตลาดหัวหินนะนี่ก็ขนมครก ปลาหมึกย่าง ลูกชิ้นทอด ให้เห็นบรรยากาศนี้นะฮะตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมจบที่ไม่ใช่จบสิผมเริ่มที่ร้านนี้เป็นร้านแรกนะฮะบะหมี่หมู บะหมี่เกี๊ยวบะหมี่ปูนะฮะเดี๋ยวเราไปนั่งข้างใน อันนี้สั่งมาทั้งแห้งทั้งน้ำนะฮะอันนี้ทีมงานผมคนเดียวนะกิน2ชาม มาตลาดศาลเจ้าสั่งแบบนี้ไม่ได้นะผิดสูตร เพราะว่ายังมีอีกหลายร้าน <laughs> มันต้องเก็บท้องไม่กินหลายๆร้านนะอันนี้ผิดสูตรนะอย่าทานแบบนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อย <coughs> ยังไม่ได้หาข้อมูลมานะ โอ้โหอันนี้ขนมจีน เป็นขนมจีนกันนะฮะ โอ้โหแกงไตปลา เอาเปล่า โอ้โหน่าทานมากเลยนะแต่ว่ากลัวเดี๋ยวจะท้องเสียนะ ไม่ได้ว่าของเขาทำไม่สะอาดนะแต่ว่า <coughs> พวกน้ำยา แกงไตปลาตอนนี้กินเข้าไปนี่อาจจะ <coughs> ท้องเสียได้นะเพราะว่าต้องเดินทาง นะครับนี่ก็คือตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์นะครับ มันจะมีผัดไทยผมไม่แน่ใจว่าร้านไหนอะร้านอยู่ข้างหน้าเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เกือบสุดแล้วนะฮะ อันนี้นะฮะคือร้านที่แนะนำนะผัดไทยป้าหนุ่ยนะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสไตล์ใส่กะทิผมไม่เอาดีกว่าผม กินก๋วยจั๊บดีกว่า กินก๋วยจั๊บดีกว่า ครับก็ก๋วยจั๊บแล้วกันนะเพราะว่าผัดไทยที่เขาทานกันผมไม่น่าจะใช่สไตล์ผมชอบนะเลยก๋วยจั๊บดีกว่า นะครับ ทานแค่2อย่างนะครับคือบะหมี่1ชามแล้วก็ก๋วยจั๊บ1ชามนะ วันนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะฮะสำหรับลูกค้ารายแรกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็วันนี้ผมมากัน3คนนะก็ เดี๋ยว1คนเนี่ยจะนอนอยู่ที่นี่คืนหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เช้าบินกลับ1คนนะส่วนผม กับน้องอีกคนนึงก็ เดี๋ยวจะไปรถ เหมารถ Fortuner ไว้นะพร้อมคนขับ นะราคา 4,500 บาทนะฮะ ก็ จากสุราษฎร์ไปภูเก็ตคืนนี้เดี๋ยวก็จะไปนอนภูเก็ต นะครับ นี่ตลาดศาลเจ้า ครับตอนนี้ผมก็เป็นผู้โดยสารแล้วนะฮะ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถ Fortuner นะ กำลังจะมุ่งหน้าเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 1:29 น.หรือ 1 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ คาดว่าจะถึงภูเก็ตประมาณกี่ชั่วโมงครับพี่ 3 ชั่วโมง ประมาณ3ชั่วโมงนะฮะ ก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งถึงภูเก็ต นะครับ โอเคก็ ระหว่างนี้ก็หลับก่อนดีกว่านะแต่ว่า กลัวพี่เขาหลับด้วยไม่หลับดีกว่า ครับตอนนี้ก็ถึงภูเก็ตแล้วนะฮะเกือบ 4 ทุ่มแล้วนะ ก็ขับรถจากสุราษฎร์มาพังงามาภูเก็ตนะฮะ ก็ข้ามสะพานสารสิน นะก็จะเข้าภูเก็ตได้ ก็จะมีด่านตรงสะพานสารสินก็ต้อง ตรวจดูนะครับแอปหมอพร้อมนะฮะว่ามีวัคซีน หรือเปล่านะฉีดวัคซีนครบกันหมดแล้วก็เข้าได้นะครับ ก็เดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่ภูเก็ตแล้วก็ วันนี้ก็จบภารกิจแค่นี้แล้วฮะ นอนหลับพักผ่อนแล้วครับ ไปแล้วครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ